สนับสนุนโดยเชฟโรเลต RVO 1,600 ซีซีใหม่สำหรับชีวิตเร่งรีบ Enfagrow A Plus Triple Healthy มี DHA 4 เท่าให้เขาพร้อมเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง
ฮัลโหล อ๋ออุ๊ยตายแล้วเสียเล้งเหรอคะอ๋อสวัสดีค่ะที่ฮ่องกงอากาศเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ยกำลังเย็นเหรอคะ อ๋อเสี่ยกำลังจะได้คนมาลงทุนด้วยเหรอคะ อ่ะ ใครนะคะ โอ้เสี่ยหวงเหรอคะ โอ้ย เสียเล้งไม่ได้หลอกดุดนะคะ ล้อเล่นหรือเปล่าคะเนี่ย นี่พอที่แม่เรียกเราสองคนมาคุยกันวันนี้นะเพราะแม่ต้องการจะให้เราเนี่ยไปเจรจากับเสี่ยหวงเรื่องธุรกิจ
จริงเหรอคะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรน่าตื่นเต้นเลยนะครับคุณแม่
คือพี่พอคะเสี่ยหงคนนี้ เขาเป็นเจ้าพ่อค่ะ
อย่างนี้เขาต้องมีคนมาขอหวยเต็มเลยใช่ไหมครับคุณแม่
นี่
โอ้ยแล้วอย่างนี้เขาจะมาร่วมลงทุนกับพวกเราได้ครับ
อะไรอ่ะเขาไม่ได้เป็นเจ้าพ่อบอกหงบอกหวยอะไรนี่เขาเป็นเจ้าพ่อแบบนักเลงเลยนะและก็ยังเป็นบัญชีดำติดอยู่เบอร์แรกๆของตำรวจด้วยรู้เปล่าลูก
คุณอาคะแต่ที่ริสาได้ยินมานะคะว่าคุณพ่อกับเสี่ยหวงเนี่ยไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วนี่คะ
เมื่อกี้เนี่ยเสี่ยเล้งเพิ่งวางสายจากอานะจ๊ะ เขาไปเจอกันที่ฮ่องกงปรากฏว่าไปเจอกันก็เลยพากันไปทานข้าวก็เลยคุยกันเรื่องอดีตขึ้นมาเสี่ยหวงนั่นถูกใจจะมาร่วมธุรกิจด้วยโอ้ยตาย แม่จะบ้าตายแล้วพอ
ไม่เห็นเป็นไรเลยครับคุณแม่ก็เราก็ได้ผู้ร่วมทุนมาอีกคนหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ
นี่พอแม่จะบอกให้นะตอนที่แกไปเรียนเมืองนอกเนี่ยนะเสี่ยหวงเนี่ยนะเราไม่เคยได้ยินข่าวหรอกเขาไปนั่งทานข้าวที่ภัตตาคารแล้วพอดีเด็กเนี่ยมันซุ่มซ่ามทำน้ำลาดขาแกแกลุกขึ้นมาสั่งเก็บเลยอ่ะ
เก็บเด็กเสิร์ฟเลยครับคุณแม่
เก็บถ้วยชากาแฟคืนเด็ก
แล้วแบบนี้มันจะน่ากลัวยังไงครับ
ก็วันรุ่งขึ้นเด็กคนนั้นหายสาบสูญไปเลยตามหาตัวไม่ได้เลยอ่ะ หนูริสายังไงเนี่ยอาฝากพี่เขาด้วยนะจ๊ะ
นี่ หวังว่าคงจะไม่ใช่แผนอะไรที่จะให้ผมไปใกล้ชิดกับริสานะครับ
ถ้ามันเป็นแผนอะไรเนี่ยนะ แม่ไม่เอาธุรกิจมาเสี่ยงถึงขนาดนี้หรอก ยังไงก็แล้วแต่ เราสองคนนะต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อบริษัทของเรารู้ไหมพอ
สวัสดีค่ะคุณแม่
นี่ใครเป็นแม่เธอฮะฉันไม่ใช่นางแก้วตานะหล่อน
จะไปไหนกันล่ะคะ
ไม่ใช่เรื่อง จะถามทำไม
คือว่าเรากำลังจะไปพบลูกค้ากันน่ะ
จริงด้วยนะครับให้แพรวาไปด้วยก็ไม่เร็วเหมือนกันนะคุณแม่
ให้แพรไปด้วยเหรอคะ
จะไม่ใช่เรื่อง
แต่แพรเป็นผู้ช่วยคุณนิพัฒน์นี่คะจะว่าไม่ใช่เรื่องเลยก็ไม่ได้นะ
ใช่ครับแพรวาน่าจะไปช่วยงานพวกเราได้บ้างนะครับคุณแม่
แค่คิดก็ไม่อยากจะคิดแหละ รู้มะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องระดับประเทศใช่นะคนอย่างเธอต้องไปติดต่อธุรกิจแบบพ่อค้ากับแม่ค้าถึงจะเหมาะ มีอะไร
เปล่าค่ะ แต่แพรอยากไปจริงๆนะคะรับรองว่าแพรเนี่ยช่วยคุณนิพัฒน์ได้แน่นอน
อย่าหวังซะเลย
แพรมาฝึกงานครั้งเนี้ยก็กล่าวว่าจะได้ประสบการณ์กลับไปและยิ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการฝึกงานแล้วด้วยเนี่ยไม่รู้ว่าโอกาสดีๆอย่างเงี้ย ได้ทำอีกหรือเปล่า นะคะ
คุณอาคะให้แพรไปด้วยดิคะ
มันจะดีเหรอคะหนูไม่เหมาะมั้ง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณอายิ่งคนไปเยอะๆนะคะก็ยิ่งดีค่ะจะได้ช่วยกันดูแลเสี่ยหวงได้ไงคะ
ใช่ครับ
อาว่าก็แล้วแต่หนูก็แล้วกันนะ หนูลิสาว่ายังไงอาก็ว่ายังไงนะจ๊ะ
ค่ะ พี่สาใจะดีที่สุดเลยอ่ะยังไงก็ต้องขอบคุณคุณแม่มากนะคะแพรจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ
จ้าจ้าจ้า จะเอาใหญ่มากไปแล้วนะ โอ๊ต แล้วโอ๊ตมันไปไหนเนี่ยไม่มีใครช่วยฉันเลยดูสิ นางโอ๊ต
เฮียแล้วอย่างอันนี้มันจะเสร็จเมื่อไหร่ครับ
ก็ประมาณเดือนหนึ่งก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็เอาหมูเข้ามาได้เลยอะครับ แล้วบ้านครับเอาหลังใหญ่ไหม
เอาเล็กๆพอครับสักประมาณ2 ห้องนอนอะ
เหรอทำเผื่อลูกเผื่อเมียเหรอครับ
อ๋อไม่ใช่ครับเผื่อพ่อครับผมยังไม่มีแฟนเลยพี่
โอ้ยหน้าตาดีๆอย่างนี้ถ้าเป็นพี่มีเป็น10แล้ว
โอ้โหจะชู้แล้วพี่เนี่ย
สวัสดีครับ คุณนิพัฒน์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมต้องขออนุญาตตรวจค้นอาวุธนะครับ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันนะคุณ
คืออย่างนี้ครับคุณนิพัฒน์ครับผมต้องตรวจค้นอาวุธนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณนิพัฒน์พกพาอาวุธเข้ามาทำร้ายเสี่ยหวง จะให้ผมทำยังไง ครับ
นี่คุณ ผมมาคุยธุรกิจนะครับ ผมจะเอาอาวุธมาทำไม
อันเรื่องนั้น ไม่สำคัญครับ แต่ตอนนี้ ขออนุญาตค้นอาวุธครับ
เชิญตามสบายค่ะ
ขออนุญาตค้นอาวุธด้วยนะครับ
นี่ผู้หญิงนะครับคุณ
เราต้องทำตามหน้าที่นะครับ
เฮ้ยอย่าเข้ามานะ ถ้าเข้ามาจะเอาเรื่องจริงด้วย
อะไรกันครับผมแค่ตรวจกระเป๋าเองนะครับ
อ้าวเหรอ
ไม่เป็นไรแพร
ไม่บอกกันหรอ ใช่ค่ะ
เดี๋ยว รออยู่ที่นี่ก่อนนะครับ
พี่ คนที่พวกเรามาหาเขาเป็นใครเนี่ย แพรรู้สึกจะแปลกๆแล้ว
นี่ มันไม่มีอะไรหรอก ทำเป็นกลัวไปได้
ใจเย็นนะแพร คือเสี่ยวหงคนนี้เขาเป็นคนที่ใจดีพอสมควร ไม่ได้ดุขนาดนั้นหรอก ถ้า เราไม่ทำอะไรนอกลู่นอกทางอะนะ
แล้วถ้าเราอะทำอะไรนอกลู่นอกทางเราจะเป็นยังไงอะพี่ ก็อะไร
ก็อย่าทำแล้วกันก็อย่าทำแล้วกันนะ
เชิญครับ
<laughs> อันนี้พักนี้สาเชิงนั่งจอ เชิงนั่งเลยครับตามสบายตามสบายเชิง ตามสบายแล้วครับตามตัวตามสบายเลย
โทรศัพท์ด่วนครับเสี่ย
ไม่เห็นเหรอเขากำลังจะคุยกันอยู่เนี่ย มึงจักลงไปรับเวลาเลย ฮัลโหล <laughs> ฮะ มันกล้าหักหลังวะเหรอ เฮ้ย หรือตั้งแต่การขั้นเด็ดขาดเลยนะตั้งแต่วันพรุ่งนี้ อย่าให้มันมาเห็นหน้าวะอีก เฮ้ยขอโทษพวกเพียดถ้าพวกเนี้ยว่าเห็นหน้ามันนะ ว่าจะจัดการพวกเลือดแทงมันอะเข้าใจไหม อี <laughs> ขอโทษทีครับ ธุรกิจยุ่งนิดหน่อย <laughs> เสียเวลาการจะน้ำชาโบเสียงกังโบเสียงกังฮะลืมทุกของช่วยกังลืมอะไรเลยเชงดื่มเพื่อความสิ้นเปลือง <laughs> เป็นชาดีนะยอกชาจากสัวเถาอะ
ฉันว่าเรารีบคุยงานเรารีบกลับดีกว่า เสี่ยครับ วันนี้ผมมีรายละเอียดของผู้ร่วมทุนมาให้เสี่ยพิจารณาครับ
ดูสิเขาลงด้วยนะ
แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม